นักโทษชายคนนี้เหลือโทษจำคุกอีก1 ปี 10 เดือน แต่ด้วยความคิดถึงภรรยาและลูกนะครับเลยยอมแหกคุกหนีครับโดยการป่วยแล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตัดโซ่คล้องออกแล้วก็หลบหนีไปครับ นี่แหละครับกล้องวงจรปิดจากหน้าลิฟต์ชั้น 1 ตึกศัลยกรรมโรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรีบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้ครับนี่คือนักโทษชายครับที่เดินผ่านหน้าลิฟต์ออกไปช่วงเวลาประมาณสักตี 2เมื่อคืนที่ผ่านมามีพยานพบเห็นว่าเดินไปในป่ารกร้างหลังโรงพยาบาลครับนักโทษชายคนนี้คือนายธนภัทรมายอดมีคดีลักทรัพย์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคดีเหลือโทษจำคุกอีก1 ปี 10 เดือนเท่านั้นก่อนที่จะมาก่อเหตุนะครับก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ส่งตัวเข้ามารับการผ่าตัดเนื่องจากบาดเจ็บบริเวณอวัยวะเพศเพราะไปฉีดเพิ่มขนาดมาแล้วการติดเชื้อ จึงมาผ่าตัดเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมและอยู่ระหว่างการพักฟื้นซึ่งมีผู้คุมจากเรือนจำเนี่ยมานอนเฝ้าถึง2คนด้วยกันเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยืนยันว่าตลอดการพักฟื้นเนี่ยใส่โซ่ตรวนล็อกไว้กับเตียงด้วยนะครับแต่ว่านายธนภัทรคนนี้แอบใช้ครีมตัดโซ่ตรวนออกและภรรยาก็ออกมารับสารภาพว่าเป็นคนเอาครีมนั้นมาให้นายธนภัทรเองในวันที่ 8 เพื่อใช้ในการหลบหนีเพราะสามีบอกว่าคิดถึงลูกและเมียครับเบื้องต้นตำรวจและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ตอนนี้กว่า100 นายนะครับเร่งหาตัวรอบโรงพยาบาลและพื้นที่ป่ารกร้างแต่ว่ายังไม่พบตัวครับ